แรงซึ่งไม่คงที่กระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่ตามแนวแรงได้ความสัมพันธ์ดังกราฟ เอฟ เอส ดังรูป จงหางานเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ได้การกระจัด ยี่สิบ เมตร อ่า ก็ข้อนี้นะครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับกราฟ เอฟ เอส อ่า ให้น้องรู้ไว้เลยนะครับว่ากราฟ เอฟ เอส เนี่ย เนื่องจาก W เท่ากับ เอฟ เอส cos theta พื้นที่ใต้กราฟ เอฟ เอส เนี่ยจึงเป็น เป็นงานหรือเป็น W นั่นเอง โอเคนะครับ อ่า นี่คือสิ่งที่ต้องจำ ก็มาดูข้อนี้กันเลยนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าแรงซึ่งแรงตัวเนี้ยไม่คงที่เป็นกราฟรูปคดไปคดมาอย่างเงี้ย อ่า ก็ ก็เรา เรา เราก็ต้องหาพื้นที่ใต้กราฟของ ของตรงนี้ใช่ไหมครับ เพื่อ เพื่อจะได้หางานให้ได้เนี่ย ก็จาก W เท่ากับ เอฟ เอส cos theta จากข้อนี้ครับ จะเห็นได้ว่าโจทย์เขากำหนดมาว่าวัตถุเคลื่อนที่ตามแนวแรง แสดงว่าถ้าแรงทิศไหนวัตถุก็เคลื่อนที่ทิศนั้นใช่ป่ะครับ แสดงว่าเซตาเป็นศูนย์องศา cos เซตาจึงเป็น จึงเป็นหนึ่งใช่ป่ะ อ่า W จึงเท่ากับ เอฟ เอส เลย จากข้อนี้ก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟได้ก็จบ ก็ตอบข้อนี้ได้เลย โอเคนะ แต่จะเห็นว่าว่าพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยน้อง เราจะหายังไง ก็คือข้ออย่างเงี้ย เราต้องใช้การตัดปะ อ่า ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราตัดส่วนนี้นะครับ ส่วนที่พี่แรงเงาสีเขียวเนี่ย ไปยัดใส่ส่วนที่พี่แรงเงาเป็นสีแดง จะเห็นว่ามันยัดได้พอดีใช่ป่ะน้อง เอาสีเขียวมายัดใส่สีแดง แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เอาสีเขียวมายัดใส่สีแดง ตรงนี้ ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยถูกป่ะครับ อ่า ก็จบ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะหาพื้นที่ของรูปเนี่ย ถ้าในระดับมหาลัยเนี่ย เรา เราต้องใช้แคลคูลัสอะน้อง แต่ว่าจากตรงเนี้ยนะครับ เราก็สามารถใช้การตัดปะในการหาค่าได้อย่างคร่าวๆเลย ก็เป็น ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ป่ะครับ อ่า W จึงเป็น F F ก็เป็น ยี่สิบ S ก็เป็น ยี่สิบ cos เซตาก็เป็น cos ศูนย์องศา ยี่สิบคูณยี่สิบ ได้ สี่ร้อย ครับ cos ศูนย์เป็น หนึ่ง W จึงเป็น สี่ร้อย จูล เป็นคำตอบนะครับ ข้อนี้ อ่า จะเห็นได้ว่าข้อนี้เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างที่จะง่ายมากเลย ก็เรารู้แก๊กนิดเดียวครับว่ากราฟ เอฟ เอส เนี่ย พื้นที่ในกราฟคือ W แล้วก็สามารถตอบได้แล้ว ก็แทนค่าไปครับ อ่า ก็จบ ที่สำคัญคือเราต้องรู้เทคนิคการตัดปะ ก็คือ สำหรับกราฟที่มันเป็นรูปร่างที่ไม่สมมาตร เอ้ย พี่พูดผิด ที่เป็นรูปร่างที่ไม่สามารถหาพื้นที่ได้ตามเรขาคณิตตามที่เราได้เคยเรียนมาเนี่ย เราก็ต้อง ดูว่า ตัดตรงนี้ออก เอามาใส่ตรงนี้ แล้วมันจะได้รูปไหน จะเห็นได้ว่าถ้ารูปเนี่ย พี่เอาตรงส่วนนี้ออก แล้วมาใส่ตรงนี้แทน เอาส่วนนี้ออก แล้วมาใส่ตรงนี้แทน พี่จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งในตรงตรงตรงเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าในรูปแบบของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยใช่ป่ะครับ ก็คือ ยี่สิบคูณยี่สิบ คูณด้วยคอสศูนย์ ก็เป็น สี่ร้อย จูลเป็นคำตอบเลย โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันนะครับ